สบายดีพี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่าน ตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดโฮงสีเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กำลังสีให้
แม่ สบายดีปะลุงแม่เอาเครื่องมาลงบ่
บ่เอาไว้นี่แล้วมื้ออื่นมาแล้วเอาขึ้นลงเลย มาฮอดโฮงสีแล้วพี่น้อง
แล้วนุ่งรถนี้
เออ ก็เอาลงในแม่สาวของเจ้า เจ้าก็เอาลงแต่ของเจ้ามีของไอ้อ้วนเอาไว้นี้
ยังนะ
หืม
ยัง
มานุ่งอยู่รถก็ได้บ่ได้เป็นหยังดอกแม่สินุ่งให้
เมื่อใด
ไปลงมาเอาลงมาพี่โป้นะ ฮอดโฮงสีแล้วพี่น้องเอ้ย แม่ อันนี้ ได้โรตีมาสี่กล่องพี่น้องเอ้ย
เอาหน่อย
เอาโอมอองเด้สะ โอมอองเด้
เด้นอนอยู่ห้องพ่อแม่มันบอกไป
เอาแซ่บ
นั่นเด้เบิ่งหมาสิกินน่ะ
เออเอาไว้ให้แหละเดี๋ยวไกลแล้วจ้า
พ่อมึงเด้
อยู่รถพอ
ให้ไผ ให้เจ้าโอ้ยขอบใจลูก
อีแม่สับ
เบิ่งโป้ลูกนี่หมาสิกิน
ไปเทิงนะ
ได้ของตอนมาให้แม่เฒ่าซาธุ
สาธุ แม่เฒ่าสาธุพี่น้องเอ้ย สิมาให้แม่เฒ่าเลือกสุดซอยพี่น้อง เอ้าไอ้ควายยังไม่นอนหรือสบายดีป่ะลุงเม โอมเนี่ยสะลูกมากินได้ไหมโรตีนี่กินอิ่มได้ป่ะ
สบายดีป่ะลุง
เอาสบายดีแน่อะไรคือไปไว้เถอะวะ
กินไหมน้ำส้มโอ้ ได้
มีน้ำก้อนอยู่ออง
มันเย็นแหละ
เย่
เนี่ยคือกลางคืนก็มีโรตี
เขาขายเช่า4 ชั่วโมงโรตีน่ะ
ป้านั่นบ่
บางมือเขาก็บอกขาย
มากินน้ำเด้อพี่น้อง
กินโรตีได้ไหมเถาพี่น้อง
กินไหมค่ะ
เป็นได้แซ่บบ่ มันสิมาให้แม่เฒ่าเลือกสุดซอยพี่น้องเอ้ยจักสิได้ซีหยังมื้อ
เอาสีแดงส้ม
พุ่นเนี่ย นี่มา
แม่ชุดเฮาได้แล้ว
สุดสมีก็สิมาเลือกเลยสุดสมีก็ คือสิมาเป็นสีจัดจ้านที่พี่น้องเอ้ย
แดงส้มงาม
เด็กน้อยพี่น้อง เด็กน้อยยัวๆให้แบงนอนน้ำบ่นี่นะ ใช่
เขาสินอนนี่
ให้แบงนอนน้ำยุเขาบอกให้แบงนอนน้ำไปสิเอาแบงเมื่อนี่นะ ให้นอนน้ำอยู่บ่ เบิ่งป้าถามนะ
8 โมง 8 โมงแล้วถ้าสิไปส่งเฮาซะ มา8 โมงอันนี้มัน9 โมงเลย มื้ออื่นแม่เขาสิไปส่ง
กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีท่านทุกท่าน ຕອນນີ້ກຳລັງຊິໄປຮັບເດັກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມື່ອຄືນນີ້ໄປສົ່ງ ຮັບເດັກໆໄປໂຮງຮຽນ ນ້ອງໂອມນ້ອງອອງກໍໄປນຳ. ແມ່ເພິ່ນບໍ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ເພິ່ນຂຶ້ນສະຫວັນພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນສະຫວັນໄປໃສແຫຼະ. ດຽວຖ້າມາຖາມອັນອອງນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ອາກາດຕອນເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງ ຫາກະ 7 ໂມງເຄິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າມື້ນີ້. ເຮີ້ຍ ອ້າວ ອີພໍ່ໄປໃສຊະ? ວ່າອີພໍ່ໄປບໍ? ເຮີ້ຍ
ໄປໃສ?
ອີພໍ່ລາວໄປໃສຊະ?
ອາດຊິໄປໃສໄດ້ ລະບໍ່ມີລົດ.
ເອົ້າ ອີເມືອເອົາລົດໄປບໍ? ເອີ ແມ່ນບໍ? ເອີ ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ເດ້. ປ້າ ຜົມລະ ພໍ່ຊິໄປບໍ? ໄປນຸ່ງເຄື່ອງ ໄປ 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 ກິນເຂົ້າແລ້ວ. ບອກວ່າມັນກິນຫຼາຍຢູ່ແມ່.
ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ ໃຫ້ກິນນົມຜູ້ລະກ່ອງ.
ໄປ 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 ຕອນເພນໄດ້ສາເຫັນອະໄລ? ເອີ ແມ່ເຈົ້າຊິມາບໍ່?
ເອົາໄປ
ນີ້ ພໍຂ້ອຍຊິຮູ້ຊິ. <laughs> ໄປ ໄປ ໄປຫັ້ນແຫຼະ ເບິ່ງຊິເອົາເຄື່ອງໃຫ້.
ໄປນັ້ນກໍໄປ
ເອີ ນີ້ ເຈົ້າກໍໄປສົ່ງເຮົາກໍໄດ້ຊະ.
ສົ່ງກ່ອນ ເລື່ອງສົ່ງເດັກນ້ອຍກ່ອນນະ.
ຄືຄິງຮອດຮອດນີ້ ຄືຄິງຮອດນີ້.
ແມ່ໄປໃສ?
ໄປສະຫວັນ.
ດຽວເມືອໄປຊື້ລົດບໍ່?
ຮະ?
ດຽວເມືອໄປຊື້ລົດບໍ່? ປ້າ
ໄປສະຫວັນຕັ້ງທີ່ເລີຍ
ເມືອໄປອອກອອນິວ. ປ້າ
ລວຍ
ລວຍເກີນເນາະ.
ໂອມ ໂອ້ຍ ທາງໄປໂຮງຮຽນນະໂອມ.
ນີ້ທາງໄປໂຮງຮຽນໃກ້ໆ
ຮະ?
ໃກ້ໆ.
ໂອມ ອອງ ອອງ ອອງ.
ປ້າ ຄືເປັນສີແບບນີ້.
ແມ່ຈະໄປຫຍັງ? ໂອ້ ແມ່ຈະໄປຫຍັງ?
ສະຫວັນ.
ໄປເຮັດຫຍັງ?
ນີ້ເຂົາບອກນີ້ນີ້
ດຽວເພິ່ນຊິມາຮັບແລ້ວເນາະ.
ไปเขาหาโคกนี่
นี่ทางเขา เอ๊ะตอนนั้นขอย่างเมื่อเราอมเนาะเขาย่างเมื่อนำกันเนาะย่างไปทางเฮือนในเด้
ไผยาง
เฮากับผม ย่างไปทางนี้
เออ จะย่างไปเฮือนในผู้
เออที่ทางนี้แหละมันสื่อไปกับเฮือนใน เขาย่างไปกับโอม
บ่ย่างไปเฮือนในผู้บ่บ่อง
แม่มาหับซ่า
เออแม่มาหับซ่า โอ
โอมก็นอน
้
โอมก็นอนถ่าอยู่โอมกัน
นอนถ่าเฮ็ดอะไรบัดนี้
แล้วถ่าโดนไปโดนมาเขาก็ย่างเมื่อเอง
นี่แม่ตกใจบ่
หมออายได้เสียเงินอายมัดหมอน้องกินหมดแล้วไปเอาอันใหม่
ไผ เต็นท์น่ะเต็นท์กับอัน
แล้ว
ดอกไม้ยังไงเตรียมมาแล้วนะ
ขับรถมาเองก่อน อาเล็กเลย
รถเขาเอาดินไปถมนำมันเนี่ยเบิ่งจังให้เขาดันสวนนั้นให้ มันเพียงให้
เออ รถถ้าเราไปหยากเลยก็
ก็สู้อยู่เลย เขากวาดให้เขาเรียกก็ได้ดอกมันบ่ได้แม่นด้วย บ่ซ้ำดุดดินกองหนึ่งดอก เขามาดูดดินเขาก็สิเขาบ่นั่นเด้
ลงมานี่ลงเลยพี่น้องเลย
ไปไว้ไปไว้ลงไว้
ลงแล้วพี่น้อง
ลงไปแม่นะ
บ๊ายบาย
ไปลงไปลง
อัดแน่ประตูนะ
ลงแล้วก็ต้องครบสิ ปากได้ดูเลยไว้ได้แม่ไปท่านเขา
จักโมงแล้ว8 โมงเลย ไปเลยพี่น้องเลย
ไปส่งพอแล้วไปหาพ่อเพิ่นว่า
จะไปส่งอีพ่อบ่
โอ้โอ้มันไกลสิเมื่อบ่ได้แม่เนาะ
ย่านว่าเจ้าอยากไปเวียก
ไปใช้เหรอ เดี๋ยวจะไปเรื่อย
โอ้พอสิได้ไปเวียกได้ไปแหลนไปสำนักงานองค์การ
ไปสะลงให้อีพ่อรถไป
สิบ่นั่นบ่ไกลสิบ่เฮือนอยู่บ่
เมื่อก็แล้วย่างเมื่อก็ได้ใกล้ๆนะ ไม่ยากดอกสิเมื่อแล้วมาเมียนเฮือนอีก
เออ เข้านั่นนี่
ให้แล้วย่างเมื่อก็ได้ใกล้ๆนะ
เออ
หามก็อยู่เฮือน
เออบ่เปิด
ฮอดห่านเลยพี่น้องเอ้ยพ่อเฒ่าเอารถไปให้ลูกเคยอัน ย่างเมื่อเฮือนพี่น้อง ย้ายเครื่องแล้วเลยพี่น้องเอ้ย มาต่อกันอยู่ตลาดเด้อพี่น้องเด้อ อัน พ่อเฒ่าเมื่อนี้พ่อเฒ่าเพิ่น ได้เอารถไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องสาวนั่นขึ้นไปสวรรค์เพิ่นขึ้นไปเวียกพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าเวียกหยังเพิ่นดอกเพราะว่าดาวเรืองก็บ่ได้ถามเนาะ อัน พ่อเฒ่าเอารถไปเมื่อนี้นะ พ่อเฒ่าก็ได้ถามลูกเคยย่องๆแงกๆเพิ่นนะพี่น้อง เกียมงานแล้วบ่อิหยังแล้วบ่อิหยังแนวใดประมาณนี้แหละ แต่ก็ บ่ไกลก็ว่าได้เกียมไปแล้วเพราะว่า งานเฮากัน ซองกะ แล้วแล้วเนาะ แล้วก็โต๊ะตั้งเต้นหรือว่าเครื่องประกอบฉากอิหยังในการอัน แต่งอิหยังก็แล้วแล้วพี่น้อง แล้วก็เบียร์น่ะก็น่าจะบ่ยากเนาะแล้วก็น่าจะมีอันพวกแนวอยู่แนวกินก็ น่าจะบ่ยากพี่น้องเอ้ย คันเขามีเงินได้พี่น้อง <laughs> แต่ว่า คือว่าเลยเนาะพี่น้องเนาะกะบ่ยากดอกแนวอยู่แนวกินกะ มีแต่กิน คือดองบ้านเฮากะน่าจะมีพวก ก้อยลาบอิหยังหั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้ขางัวนะ เฮาจะเฮ็ดเป็นเมนูอัน ทอดปลานั่นนี่ยำสลัดแล้วก็ข้าวปุ้นแล้วก็จักสิมีหยังอีกแหละที่แม่เฒ่าเพิ่นเว้าเนาะเพราะดาวเรืองก็บ่ได้ถามได้ยินแต่เพิ่นเว้าเพิ่นว่าก็น่าจะ ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ห้านพี่น้อง ย้ายเครื่องไปที่เยี่ยมห้อยได้ลูกค้าท่านใดอยากอุดหนุนก็เข้ามาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อ เกิบดุ้มนี่ยังบ่มาเด้อพี่น้องขายหมดเกลี้ยงเลย เกิบดุ้มเฮายังบ่เข้าพี่น้องเอ้ย ทิศก่อนๆน่ะหลายพี่น้องช่วงนี้ยังบ่มีเกิบเข้า ประมาณอีกทิศหนึ่งพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยสิมีเกิบเขาเนาะ ช่วงนี้ก็ขายบ่ดีพี่น้องเอ้ยเราเรื่องก็เลยบ่ได้เอาเครื่องเขาหลาย เพราะว่าขายเครื่องบ่ดีช่วงนี้ ก็ย้อนว่าเถื่อมันก็จิบเป็นปีใหม่ในพี่น้องเอ้ยส่วนหลายคนซื้อเขาก็น่าจะซื้อแบบ ช่วงต้นปีใหม่บ่อหย่างแนวนี้นะ ใครอยากอุดหนุนดาวเรืองกะเข้ามาอุดหนุนได้เด้อ ยินดีต้อนรับลูกค้าเสมอ มื้อนี้บ่าวไก่เพิ่นได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นเมื่อ เกียมดองนะพี่น้องก็คือ เมียนเฮือนเมียนซานยังบ่แล้วพี่น้องเมียนวานนี้ ดาวเรืองหลายๆเด้อสำหรับ กำลังใจดีๆเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ไปปรึกษากับแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยเรื่องสุดนั่นเลยพี่น้อง อะไรพี่น้องคลิปนี้เรื่องกับสิได้ขอลาเด้อพี่น้องเด้อ ขอไปขายเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจดีๆเนาะที่ส่งมาให้เฮา กะ ถามาเบิ่งมืองานพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิถ่ายตอนเตรียมงานมื้อแลงเนาะเดี๋ยวเราเรื่องสิถ่ายให้เบิ่งว่าสิจัดบ่อนใดอิหยังแนวใดแล้วก็ คือสูตรเฮานี่กะ สูตรเฮานี่ดาวเรืองจะบ่บอกเด้อว่าดาวเรืองสิใส่สีหยังเนาะแต่ว่าดาวเรืองจะมาเฮ็ดเป็นสะไพเอาเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อ กราบสบายดี